สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับ พอได้เป็นค่าข้าวค่าอาหารยามโควิดครับผม ชวนชม 1 คันนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งและสนใจรุ่นนี้นะครับ Honda CRV นะครับสำหรับตัวนี้ทรงสวยงามๆแบบนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ลองชมดูถูกใจหรือเปล่านะครับ รถปี 2001 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ จัดทรงไว้ให้ดูแลไว้อย่างดี ใครได้ไปใช้ได้ยาวยันลูกบวชแน่นอนครับรุ่นนี้ ลองชมดูนะครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ กับทรงนี้กับความอเนกประสงค์ของรถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ ลองคิดเปรียบเทียบเล่นๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ทรงนี้กับความอเนกประสงค์ ถ้ารถใหม่ๆนะครับ ทรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 1 ล้านขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้เอาไปแค่นี้ครับ 159,000 บาทนะครับ ก็ใช้ได้ยาวๆ คุ้มค่าแบบในรูปแบบของความประหยัดนะครับ อยากได้อะไรก็เติมเข้าไปครับ ค่อยจัดค่อยใส่ รับรองใช้งานได้ยาวๆนะครับ และรุ่นนี้สวยครับ ทรงดี เขาก็ดูแลมาอย่างดีนะครับ มาดูภายในนะครับ สวยมากเลย เบาะก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆครับ แต่สภาพภายในโดยรวมใช้งานได้อีกยาวครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับสำหรับท่านใดที่โทรไปหารถคันไหนนะครับ ก็รบกวนช่วยบอกว่ามาจากช่อง A YouTube หน่อยนะครับ เวลาที่เขา ขายรถได้เขาจะได้นึกถึงผมบ้างนะครับ อ๋อช่องนี้นะคราวหน้ามาลง มาขอรถก็จะได้ให้ไปอีกอะไรแบบนี้ครับ หรือแม้บางทีเขาขายได้เขาอาจจะให้ค่าขนมผมก็ได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม รถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ ใครชอบใครพร้อมจัดได้จัดนะครับ คันนี้ถือว่าสวยงาม รอดู รอชมมีมาไม่บ่อยครับแบบนี้ สวยครับ 159,000 ก็เจรจาต่อรองกันเลยครับ เราอาจจะเคยเห็นประมาณสัก 120,000 130,000 มันขึ้นอยู่กับสภาพครับ พูดยาก อย่างคันนี้ถ้าใครชอบเข้าตาก็จะบอกว่าถูกมาก ราคาดีกำลังดีเลย เหมาะสม ถ้าคนแบบไม่ชอบ โอ้ แพงไปไม่ดีไม่ชอบ มันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึก อันดับแรกของการซื้อรถเนี่ยผมว่าความชอบกับเนี่ยมันมาเป็นอันดับแรกเลย ราคาเนี่ยมาทีหลัง ลองชมดูนะครับ ชอบถูกใจเน้นให้ไปทดลองขับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปตรวจสอบสภาพ หรือพาเพื่อนพาช่างที่เรารู้จักและไว้ใจไปดูก็ได้นะครับ เขาจะได้ช่วยตรวจสอบ อาการนั่นนู่นนี่ เราจะได้เอารถมาใช้ได้อย่างสบายใจ ถ้าชอบเน้นให้โทรนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ ขอให้พี่น้องได้รถสวยๆไว้ใช้กันนะครับ